กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนนะครับอย่าลืมบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับเรามีการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วันเลยค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นแอดไลน์มาเลยนะครับท่านใดอยากศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Fundamental แอดไลน์มาคุยได้เลยครับตัวนี้เป็นคอร์สเรียนแบบตลอดชีพ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นั่งจุดครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยมีในส่วนของตัว JPY แข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตลาดตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นในเรื่องของการช้อนซื้อทำกำไรเฉยๆครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตัว J เนี่ยอ่อนค่าไปค่อนข้างมากอย่างวันนี้ทองคำก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนกันครับผมจากระดับที่ต่ำๆเมื่อคืนเรามาดูการคาดการณ์จาก Citigroup กันบ้างดีกว่านักลงทุนหลังจากที่ทองคำมีการปรับตัวลดลงทาง Citigroup เนี่ยได้ออกมาบอกไว้นะครับว่าในระยะสั้นๆหรือว่า short term เนี่ยเราอาจจะเห็นทองคำเนี่ยลงไปแตะที่ระดับ 1,800 ก็ได้แต่ภายใน 6-12 เดือนหลังจากนั้นเนี่ยฮะทองคำเนี่ยก็น่าจะฟื้นกลับขึ้นมาทะยานนะครับทะลุระดับ 2,300 เลยนะฮะตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผมโดยในส่วนของตัวเหตุผลที่ทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นก็ไม่มีอะไรมากกล่าวเหมือนเดิมถ้าเฟดยังคงทำการเข้าซื้อสินทรัพย์อยู่แบบนี้ทองคำมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ขอให้นักลงทุนเนี่ยใช้ money management กันให้ดีๆแล้วกันนี่คือความคืบหน้าครับทางด้านของตัว Federal Reserve ในช่วงของคืนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่าได้ออกมากล่าวไว้ว่าการเข้าซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะครับของเฟดอาจจะมีการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงในกรณีที่ไม่มีเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วนะครับแต่ตอนนี้คงจะยังไม่ใช่นะครับทางด้านของคุณเมสเตอร์นะครับหนึ่งในเฟดออกมากล่าวเหมือนกันสิ่งที่เฟดสามารถทำได้เพิ่มเติมนะครับในตอนนี้ก็คือการผ่อนคลายเชิงนโยบายเพิ่มเติมครับตัวนี้ถือว่าเป็นบวกกับทองคำนะฮะแล้วก็เป็นลบกับตัว US ดอลลาร์แต่กล่าวในช่วงของคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณแคปลันเหมือนกันครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าเฟดนะครับผมจะยังคงตรึงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระดับต่ำใกล้ๆเคียงกับศูนย์นะฮะไปอย่างน้อยอีกประมาณสัก2ปีด้วยกันตัวนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้าจากธนาคารกลางสหรัฐนะครับและในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นยังไงกันบ้างนักลงทุนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบริษัทไฟเซอร์นิดหนึ่งเขามีข่าวแจ้งมาเขาบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยพร้อมจดทะเบียนวัคซีนในสัปดาห์หน้านะครับ CEO เนี่ยจ่อฉีดคนแรกเลยเพื่อเป็นการรับรองความปลอดภัยครับผมหลักๆแล้วเนี่ยตัวที่นะครับผมมันทำให้ตลาดเนี่ยพลิกผันเลยมันเกิดจากการที่ CEO เนี่ยมีการออกมาพูดครับเขาบอกว่าผมเชื่อว่านี่จะเป็นความคืบหน้าทางการแพทย์ครั้งสำคัญที่สุดในรอบ100 ปีนะฮะนี่เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับวิทยาศาสตร์และมนุษยชาติครับเมื่อคุณพบว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพสูงถึง 90% นะครับนายแพทย์เบอร์ล่ากล่าวเอาไว้ครับผมตัวนี้นะครับนักทุนซึ่งนายแพทย์อัลเบิร์ตเบอร์ล่าเนี่ยก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไฟเซอร์อิงครับก็แน่นอนว่าหลังจากประกาศแบบนี้ไปเนื้อก็หอมทันทีเลยทางฝั่งของสหภาพยุโรปนะหรือว่า EU เนี่ยก็ได้มีการประกาศเตรียมลงนามทำข้อตกลงจัดซื้อวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 เลยนะฮะจำนวนหลาย 100 ล้านโดสเลยในทันทีแหมแน่นอนจริงๆครับบางคนถามต่อว่าเอาคุณแล้วอย่างนี้คือมันจะมีข่าวลบเกี่ยวกับวัคซีนต่อหรือเปล่าคำตอบก็คือว่ายังเป็นไปได้ให้ยังเป็นไปได้เพราะเขาบอกแล้วนะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการเริ่มนะฮะที่จะไปจดทะเบียนแล้วนะครับนักลงทุนแต่อย่าลืมนะมันไม่ใช่แค่ไฟเซอร์นะครับมีโนวาแว็กซ์อีกเหมือนกันที่เดี๋ยวจะต้องรอแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าวัคซีนตัวไหนผ่านไปได้สักตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตลาดก็น่าจะเริ่ม price in แล้วล่ะนะครับแต่เมื่อคืนนี้ทองคำลงหนักมากจริงๆในเรื่องของตัวเหตุผลทองคำก็คงจะไม่ต้องพูดถึงแล้วเป็นตัววัคซีนเลยไม่ใช่แค่ตัวไฟเซอร์รวมไปถึง Novavax ก็มา Sputnik 5 จากรัสเซียก็มาเหมือนกันเพราะรัสเซียออกมาบอกเหมือนกันว่าตัว Sputnik 5 ของเรานะครับมันสามารถทำประสิทธิภาพได้ดีกว่า 90% นักทุนผมว่าคำพูดนี้มันแปลกๆเพราะไฟเซอร์บอกว่าผมเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพกว่าเขาไม่ใช้คำว่ากว่าเขาใช้คำว่า 90% เฉยๆแต่ทางฝั่งของรัสเซียออกมาเกทับบอกว่าของเราเนี่ยมันดีกว่า 90% เลยนะแต่คนไม่ค่อยขานรับข่าวของรัสเซียเท่าไหร่ครับนักลงทุนเขาจะมองเรื่องของตัวไฟเซอร์เนี่ยเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าคนติดตามกันมาโดยตลอดเกี่ยวกับการพัฒนาการของทางบริษัทครับ ก่อนจะจากลากันไปนักลงทุนครับเรามาดูในส่วนของตัวตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่านะครับดัชนีเฉลี่ย อุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับทุกท่านมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่ 2.95% นะครับ S&P 500 ปิดที่บวก 1.17% แล้วก็ตัวของ NASDAQ นะครับพลิกกลับมาติดลบครับผมบางคนถามต่อเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับตัวของดัชนีดาวโจนส์นะครับทำสถิติพุ่งขึ้นนะครับ 1% เลยนะฮะนักลงทุนครับวันเดียวเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 5 เดือน หลังจากที่ Pfizer และ BioNTech นะครับมีการแถลงการว่าผลการทดลองบ่งชี้ว่าตัวของวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับกว่า 90% เลย ในส่วนของตัวนะครับผม NASDAQ เนี่ยปิดในแดนลบเนื่องจากว่านักลงทุนมีการเทขายทำกำไรครับผมกลุ่มเทคโนโลยีนะโดยเฉพาะหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการที่ประชาชนต้องทำงานที่บ้านในช่วงของโควิดครับนี่คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดครับนักลงทุนสวัสดีครับ